อะ
อย่างน้อยถึงคนในชุมชนของเราจะแตกต่างกันแต่เขาก็มีความรักให้กัน
นี่แต่ฉันว่านะอย่างน้อยเลยนะเขาก็ต้องมีความสมัครสามัคคีและก็ปลองดองซึ่งกันและกัน
ฉันก็ว่าเช่นนั้นเหมือนกันอย่างน้อยนะเพียงแค่เราส่งต่อความรักให้กันเนี่ยโลกก็จะสงบสุขลงได้
อย่างน้อยเนี่ยฉันก็เริ่มรักแกแล้วล่ะตี
เฮ้ยนี่แกคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
คิดอย่างมากเลยล่ะ
ไม่
ไม่รัก
ไม่ใช่บนนี้ข้างล่างที่ตัวเองไปเลย
ไปเถอะ
มาทางนี้แล้วมาทางนี้มาทางนี้มา
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุขอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่คือยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่การไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงคนน่ารักหน่อยเลย ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักที่การไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ Hey, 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 hey.
Tao V23 ครับเชิญคุณแมวครับ
Tao ครับ สวัสดีครับ Tao ก็ทำได้ดีนะครับ ถือว่าเป็นการปิดโชว์ได้สวยงาม แต่ว่าเรื่องการร้องเนี่ย เรื่องการร้องก็ยังมีพี่ เราอาจจะเอามันเอาสนุกนะครับประเด็นนั้นพี่ให้เต็มนะครับทำให้โชว์นี้สนุกพอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่องของการร้องพี่จะบอกว่ามันมีเทคนิคอยู่นิดนึง ระหว่างร้องเนี่ยอย่ากระโดด อย่ากระโดดในลักษณะเป็นแนวตั้ง คือให้โยกใช้โยกให้ move เป็นแนวนอน มันจะช่วยได้ทำให้เสียง ไม่สั่นนะครับแล้วหาช่วงจังหวะที่ไม่ได้ร้องช่วงโซโล่หรือเนี่ยจะวิ่งจะกระโดดเป็นแนวตั้งเนี่ยทำได้ตามสบาย อันนั้นเป็นเทคนิคนะครับ ถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยโชว์เมื่อสักครู่ถ้าเราไม่กระโดดเนี่ยเสียงเราจะนิ่ง ซึ่งจะทำให้โชว์นี้สมบูรณ์ที่สุดครับ
คุณไก่ครับ
ครับ Tao ครับ Tao ก็ยังสนุกอยู่นะครับในการที่แสดงบนเวทีพี่ก็ชอบลักษณะท่าทางของเรามีดีไซน์พอสมควร แต่วันนี้เนี่ยพี่ว่าการกระโดดอะไรเงี้ยมันเยอะเกินไปนะครับ จริง ๆ แล้วเก็บไว้ตอนท่อนฮุกดีกว่า มันจะกระชับกว่า ในจังหวะที่เข้าฮุกเนี่ยมันน่าจะใส่ตรงนั้นได้นะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของการร้องตอนต้นเนี่ยร้องไม่ดีเลยเพี้ยนมากนะครับ มาดีตอนช่วงครึ่งหลัง แล้วก็เพี้ยนไปอีกนะครับ ก็จะดีๆขึ้นขึ้นลงๆอยู่ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่สำคัญที่อันนี้ก็คือว่าเรื่องของ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับคนบนเวที เมื่อกี้นี้เนี่ยมีพี่สองคนก็ขึ้นไปเนี่ยในการที่เขาจะโยนหัวใจ จริง ๆ แล้วเนี่ยเราสามารถเล่นกับเขาได้ ถ้าเราปรับตรงนี้ได้นิดนึงคือเราคิดต่อไปคราวหน้าเนี่ยเวลามีอะไรสามารถร่วมได้ ถ้าเราเป็นคนหยิบหัวใจเนี่ยแล้วขว้างให้คนเนี่ยโอ้มันจะได้ภาพที่สวยขึ้นอีกนะครับครับโชคดีครับ
ครับ คุณปังครับ
น้อง Tao ต้องถามเลยนะครับว่าโชว์นี้สนุกไหม ผมเห็นด้วยครับ โชว์นี้สนุกครับ มันไหมครับ มัน หล่อไหมครับ เพี้ยนไหมครับ <laughs> โอเค หลายคนก็บอกไปแล้วนะครับ พี่แทบจะไม่ต้องคอมเมนต์เลย แต่ก็ถือว่าเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ออกมาโชว์ได้สนุกสนาน แต่ต้องไปปรับปรุงเรื่องการร้องเพลงนะครับ ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ยามพี่ป้องเหน่งกับพี่ยามตีด้วยนะครับ อุตส่าห์เอาหัวใจมาแจกนะครับ แต่คราวหน้าผมขอแนะนำนะครับ ให้เอาม้ามปอดนะครับ โดยเฉพาะตับเนี่ยผมชอบมากเลยครับ คราวหน้าเอามาแจกด้วยละกันนะครับ ขอให้โชคดีครับน้อง Tao ครับ
Tao V23 ครับ